เทศกาลเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ปังถล่มทลาย ไลฟ์ 9 วัน ฟัน 800 ล้าน ค่าตัวอีเวนต์พุ่งแตะ 1 ล้านบาท เรียกได้ว่าช่วงนี้ไม่มีใครฮอตเกินเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ เพราะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรนะฮะก็สร้างกระแสและรายได้แบบถล่มทลายไปทุกวงการ หลังจากที่เปิดศึกไลฟ์ขายของต่อเนื่อง หลายวันติดจนยอดขายพุ่งกว่า 800 ล้านบาทในเวลาเพียง 9 วันนะครับ เจนนี่กลายเป็นแม่ค้าไลฟ์สดระดับมหาเศรษฐีที่แบรนด์ดังๆนะครับอยากร่วมงานด้วยมากที่สุดในตอนนี้ แต่ความปังยังไม่หมดแค่นั้นนะครับล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ออกงานอีเวนต์สุดพิเศษ พร้อมเผยได้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจารึกไว้เลยว่านี่คือค่าตัวสูงสุดของการออกอีเวนต์ 1 ล้านบาทเต็มๆ จากเดิมที่รับงานอยู่ราวๆ 150,000 ถึง 200,000 บาทเท่านั้นนะฮะ แต่ตอนนี้เรียกได้ว่าความนิยมและอิทธิพลของเธอในโลกออนไลน์ได้ดันค่าตัวพุ่งทะลุเพดานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เจนนี่ยังพูดแบบยิ้มๆนะฮะว่าขอจำไว้ในประวัติศาสตร์เลยค่ะ ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยมีค่าตัวล้านหนึ่งพร้อมแง้มตัวเลขยอดขายนะครับที่คาดว่าภายในไม่กี่วัน ยอดรวมอาจแตะ 1,000 ล้านบาท และหากรักษาฟอร์มแบบนี้ไปตลอดทั้งปีนะครับก็มีลุ้นแตะหลักหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้นะฮะคือยุคทองของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอย่างแท้จริง ทั้งงานทั้งเงินทั้งชื่อเสียงนะครับพุ่งแรงไม่มีแผ่ว สมกับฉายาเจ้าแม่ไลฟ์สดแห่งปีของวงการบันเทิงและออนไลน์ไทย หลายคนอาจยังจำภาพของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับในฐานะนักร้องสาวจากภาคใต้ ที่แจ้งเกิดจากเพลงดังเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ซึ่งเพลงนั้นนะฮะกลายเป็นไวรัลทั่วประเทศ และเป็นจุดเริ่มต้นของอาณาจักรค่ายได้หมดถ้าสดชื่น ที่เธอลุกขึ้นมาสร้างด้วยตัวเองนะครับจากวันที่ต้องรับงานร้องเพลงตามงานวัด งานหมอลำ เดินสายคอนเสิร์ตทั่วประเทศ จนวันนี้เธอกลายเป็นเจ้าของแบรนด์ และช่องทางไลฟ์สดที่ทำรายได้ระดับพันล้าน ได้ด้วยความมุ่งมั่น และหัวการค้าเต็มร้อย สิ่งที่ทำให้เจนนี่แตกต่างนะครับคือความจริงใจและพลังในการพูดคุยกับผู้ชมนะครับที่ดูเป็นธรรมชาติ สนุก มีเอกลักษณ์ และรู้จักสร้างโอกาสทุกกระแสนะครับไม่ว่าจะดีหรือร้าย เธอสามารถพลิกสถานการณ์ให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตได้เสมอ เจนนี่เคยพูดไว้ว่าเรามาจากศูนย์นะครับแต่ศูนย์ของเราไม่ใช่ศูนย์เปล่า เพราะเรามีแรงมีใจและไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมวันนี้ชื่อของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จึงยังคงเป็นพลังบวกให้กับทุกคนที่กำลังลุกขึ้นสู้นะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น และเพื่อนๆคิดไงกับผู้หญิงคนนี้นะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและก่อนจากกันในวันนี้ขอฝากช่องเพลงของแอดด้วยนะครับอีกช่องหนึ่งชื่อช่องว่า FYD Music ก็มีเพลงเพราะๆมากมายนะครับก็ลองไปฟังกันดู และฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดเพลงใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
Just subscribe to me ให้ใจฉันอยู่บนฟีดของเธอทุกที Don't swipe away, stay with me
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ตรงนี้นะ